ก็สำหรับผู้ที่สนใจจะซื้อรถตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ในงานนี้ปีนี้ก็จะมีมากมายหลายรุ่นเข้ามาเปิดตัวนะครับ แต่ว่าก็คือข้อแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยคือว่าถ้าตอนนี้ใครพร้อมนะครับเอ่อใครอยากจะซื้อรถพอดีนะครับ หรือตัดสินใจจะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ย ก็ผมว่าก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เองเนี่ยในเรื่องของเครื่องชาร์จเรื่องของระบบไฟต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะที่จะดีแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครที่ยังไม่ถึงจังหวะที่จะเปลี่ยนรถนะครับ หรือว่าอาจจะยังอยู่สถานที่ที่อาจจะเอ่อไม่ค่อยมีที่ชาร์จนะครับ หรือว่าอาจจะอยู่คอนโดอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดไม่สะดวกเนี่ยผมว่าจริงๆตอนเนี้ยเอ่อซื้อรถรุ่นอื่นๆนะครับ รถธรรมดาเนี่ยจริงๆก็มีทั้งไฮบริดหรือรถประหยัดต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อตรงนี้ใช้ได้ก่อน เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมีออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ เอาแล้วแต่ความความสะดวกนะครับของแต่ละท่านดีกว่านะครับ ว่าใครใครที่อยากจะได้รถพร้อมก็สามารถซื้อได้ หรือยังไม่พร้อมก็ยังไม่ได้สายนะครับ เดี๋ยวก็มีรถรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ
Ecosystem มันพร้อมกว่าปีก่อนปีก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
Ecosystem
เดี๋ยวนี้เรื่องของการชาร์จจริงๆถ้าเกิดคนมีบ้านเนี่ยหรือวางแผนได้ก็สามารถที่จะชาร์จไฟที่บ้านแล้วก็ใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปชาร์จข้างนอกก็ได้นะครับหรือถ้าฉุกเฉินก็สามารถจะชาร์จข้างนอกได้เดี๋ยวนี้ก็มีที่ชาร์จเยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะเรื่องของการเดินทางที่บางทีต้องมีออกต่างจังหวัดบ่อยๆด้วยรถคันเดียวมีรถคันเดียวที่บ้านเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าถ้ายังเอ่อไม่ค่อยมีที่ชาร์จมากนะผมว่าก็ใช้รถน้ำมันไปก่อนได้ครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงรัฐบาลไหมคะ เรื่องรถไฟฟ้าค่ะ
เอ่อ ก็ฝากถึงเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มี
<laughs>